มามี่ป้าป้า
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
Hello.
วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง อี พี หนึ่งนะคะ ที่เดี๋ยวเราจะมาทำ <laughs> น้องโนรินมอง
แฮ่
ไหนสวัสดีค่ะ
แค่พูดได้ เอ๊
โอเค เดี๋ยววันนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่ง อี พี ที่เราจะมี challenge กันนิดนึงค่ะ ก็คือวันนี้เราจะใช้ของสีขาวทั้งหมดเท่าที่จะเป็นไปได้ ก็คือไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัวนั่นนี่นู่น ใช้สีขาวทั้งหมดเลย วันนี้อากาศดีดีดีมากๆ ฝนไม่ตก เกือบตก แต่ไม่มีแดด Which car do we take today?
Yola McLaren. I take McLaren,
Okay.
but I have to you have to rent some car.
วันนี้เอาคันนี้ไป ตอนนี้ก็คือผมยังไม่ขึ้นเลย ขึ้นมาแบบแบบเนี้ย น้องได้เก้าเดือนแล้วนะคะ แต่ว่าผมคุณแม่ก็จะขึ้นแบบรอมแรมรอมแรมแบบนี้ก็ถ้าคนเป็นแม่ลูกอ่อนก็จะรู้ว่า <laughs> มันเกิดอะไรขึ้น ผมมันจะผลัดช่วงประมาณแบบ น้องคลอดได้ประมาณแบบสามสี่เดือนอะไรอย่างเงี้ยก็ผลัดแล้วก็เนี้ยค่ะ เริ่มทยอยขึ้นแล้ว Hello
Hello, สวัสดี ครับ
Where are we going today?
We going shopping for a little bit. We go to get coffee first.
Shopping? Where is it?
We plan to go to Watana, and then after that we go to Hyatt Hotel.
What's on that again? Okay. เดี๋ยวกลับบ้านไปเปลี่ยนรถแป๊บนึงนะคะ พอดีฝนมันตก What you wearing today? The white stuff?
Richemia baguette all the way, favorite one.
Wow, how about me? Me too.
Yeah, O M O seven, couple, couple.
โอ้แล้วก็นี่ white shirt
All white today, white, white belt.
white belt
Ooh,
โอ เค
white shoe to me.
สามีให้ความร่วมมือดีมากนะคะ วันนี้ก็สีขาวแล้วก็นาฬิกาขาว แต่ว่ารองเท้าก็ขอเป็นสีเงินแล้วกัน เพราะว่าถ้าใส่ขาวหมดเลยมันจะดูแบบว่าไปลงเจมากๆนะคะ เดี๋ยวตอนนี้กำลังเปลี่ยนรถละ โอเค เดี๋ยวเป็นเป็นคันนี้แล้วก็เดี๋ยวให้คนขับรถขับแทน เพราะว่า เดี๋ยวจะนั่งข้างหลังกันสองคนนะคะ แล้วก็ฝนมันตกด้วยอ่ะ ไปเลยดีกว่า ไฮก็พี่มาแล้วเคอยู่ข้างหลังแล้ว คันนี้จะมีเรื่องเล่าให้ฟัง มันเป็นประตูแม่เหล็กใช่ปะ พอมันเป็นประตูแม่เหล็กปุ๊บเวลามันดูดเนี่ยมันจะดูดแบบว่าปรื๊ดแบบว่าค่อยๆดูดแบบ smooth มาก แล้วคนที่แบบว่าสามีเนี่ย Can you show you thumb?
ดูดิ สามีโดนหนีบ คือด้วยความที่เขาปิดประตูใช่ไหมแล้วแม่เหล็กมันค่อยๆดูดอะแล้วเขาไม่รู้ตัวมันก็ดูดแล้วกรึบเข้าไปเลยอะเลือดมันออกข้างในแบบเจ็บเจ็บมากเจ็บสุดๆเฮ้ตอนนี้ทุกคนพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลย
ទៅ វឌ្ឍនៈ មកអត់ទៅនឹងហ្មងអឺ Wifey ทำอะไร
Wifey is choosing the right photo for Dolin and me.
Working จริงปะเนี่ย
Yeah, and the right one for you too.
Thank you.
I got so many shots.
How you was doing during the COVID?
Oh my god, I just stay home taking care of the baby, bake cake sometimes,
Any complaint? Mm-hmm. Mm-hmm.
cooking every day.
Yes.
And prepare yourself, the theme will be uh Dolin in Wonderland. She will wear something like a blue dress.
Okay. ครับ
Yeah, something like that. I'll show you the photo. โอเค ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ ที่นี่นะมันก็จะเป็นเหมือนกับ Open Air แต่ก็ไม่ใช่ Open Air หรอกปะคือเดี๋ยวเข้ามาดู
Take a view first. Yeah.
หลังคาจะสูงมาก แล้วก็แต่ติดแอร์หมดเลยนะคะ ติดแอร์ทั้งหมด แล้วก็ดูเหมือนเป็นวิวเหมือนแบบ เปิดโล่ง มีแสงธรรมชาติเข้าอะไรแบบนี้ ตอนนี้นะคะ เกดอยู่ที่ Hyatt นะคะ เป็นโรงแรมซึ่งที่เนี่ยก็จะแบบว่ามีคนมานั่งชิลชอบที่นี่มาก ที่นี่เปิดได้ไม่นานนะ ยังไม่ถึงหนึ่งปีเลย พอเอ๊ะหรือถึงหนึ่งปีแล้วอ่ะ พอเปิดปุ๊บก็โควิดเข้าพอดีเลย อืม ก็มันจะมีที่นั่งดินเนอร์หรือว่าจะแบบว่า afternoon tea หรือว่าอยากจะดื่มตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยก็มีแล้วแบบสถานที่ดีมาก ค็อกเทลดีมากทุกอย่างดีมากค่ะ คือเป็นขนมปังกินแก้หิวอะเนาะหิวว่าขอรีวิวขนมปังก่อนละกัน อันนี้อะไรอ่ะ
Crispy bread โอ้อันนี้ก็แล้ว
นี่มันมันเหมือนข้าวเกรียบอ่ะ In Thailand we call ข้าวเกรียบ
เพียบอ๋อก็เพียบ
ไหนข้าวเกรียบ
นมเพียบ
ขนมเกรียบ
but I think นมเพียบเออ think so.
หรอ เออ อะไรสักอย่าง เป็นข้าวเกรียบนะคะ
อร่อยอืม
มันเป็นข้าวเกรียบธัญพืชอะใส่พวก
อร่อย
งาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อันนี้เป็นเนย หิวอะเธอ ขอกินก่อนนะ
We didn't eat lunch.
We didn't eat lunch yet. And for me, just a bit for breakfast. ปกติอะ afternoon tea ส่วนมากมันจะเริ่มประมาณบ่ายโมง ที่เริ่มบ่ายสามอะอดกินเลยอะ
ទេអត់អីចេញខាងមុខបងប្រាប់វិញចុះបើទៅធម្មតាគាត់ទៅលេងទឹកវិញ
เป็นหลอดที่ทำมาจากไม้ไผ่อ่ะ ดีมากเลยอ่ะ อร่อยมาก
อร่อยมาก
Mixed with ginger ถั่ว
จริงเหรอ
อืม อันนี้ สับปะรด แล้วก็แอปเปิลแล้วก็อุ้ยเยอะมาก ใส่น้ำขิงด้วย Skin chicken
Yeah, there's a name inside the menu.
หรอ อืม Similar to um, chicken teriyaki อ่ะ
อืม
ดีมาก With avocado.
Yeah, with avocado. But อันนี้อร่อย I tried last time. If you can put Tabasco นิดหน่อยโอ้โหอร่อยมาก
อืม อร่อยจริง
Everything had to add house sauce.
อร่อย กินอิ่มแล้วก็ไปสิจ้า ไปไหนต่อ Where we going next?
We go buying things right quick, shopping.
ไป shopping นิดหน่อยนิดหน่อย นิดหน่อยนิดหน่อย
We go math.
เมนูเมื่อกี้นี้ก็
ទៅសិនមក
ราคาไม่ได้แรงมากอะสี่จานหนึ่งประมาณยี่สิบ
ទៅដុំ បឹងកង ទៅទិញ Starbucks ទេទៅ Starbucks
สิบกว่าถึงยี่สิบดอลก็ประมาณห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยก็จะอยู่ที่ประมาณนี้คือไปเรทโรงแรมอะเนาะอืมเอาละต่อไปขอทำหน้าที่แม่บ้านแม่บ้าน ไปจ่ายกับข้าวกันค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็จะไปซื้อมีปลาร้าหมด ปลาร้าที่เป็นขวดๆตำส้มตำอ่ะ คือสามีชอบกินมากส้มตำเดี๋ยววันนี้ตำส้มตำแล้วก็ไปซื้อปลาร้านิดนึง แล้วก็ซื้อผักซื้อหมูซื้ออะไรนิดหน่อยเข้าบ้านนะคะ นี่ก็เป็นซุปเปอร์เป็นซูเปอร์มาร์เก็ต Phnom penh นะคะ ที่นี่ลูกนี้ลูกละแปดร้อยห้าสิบบาท พี่เล็กมานี่ค่ะ ส้มที่นี่นะคะ ลูกละสามสิบบาท ถ้าเป็นลูกใหญ่อย่างนี้ลูกละหกสิบแตงโมลูกละร้อยห้าสิบห้าบาท ที่เมืองไทยเท่าไหร่อะเคยซื้อลูกละประมาณหกสิบเป็นแม่บ้านนะคะ ทุกคนไม่ได้ว่าสักแต่ว่าจะซื้อของนะคะ เราต้องเช็คราคาแต่ละที่ด้วย แล้วก็ดูว่าอะไรเท่าไหร่ เพื่อที่จะได้เทียบราคาถูก ใครรู้จักสองยี่ห้อนี้บ้าง เดี๋ยวลองไปกินดูว่าอร่อยไหม นี่ของที่ซื้อมาได้นะคะ เดี๋ยวจ่ายตังค์แล้วเดี๋ยวมาดูบิลกัน โอเค ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างรอเช็คบิลนะคะ เดี๋ยวให้คนขับรถไปเช็คของมาก่อน เราก็ขอพักแป๊บนึง ปกติเนี่ยไปซื้อจ่ายตลาดเราจะหมดกันไปที่อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบดอลถึงสี่สิบดอลลาร์ห้าสิบดอลลาร์ก็อยู่ที่ประมาณพันห้าพันหกพันเจ็ดพันแปดประมาณนี้หรือบางบิลก็สองพัน พันห้าถึงสองพันอะประมาณเนี้ยก็จะกินอยู่ได้แบบ เอาแบบวางแผนวางแผนอะไรแล้วนะจะอยู่ได้ประมาณ สี่วันเต็มที่คุกสำหรับประมาณห้า ห้าคนกิน ในดินเนอร์ของทุกๆวันอยู่ได้ประมาณสี่วันก็คือได้ประมาณสี่มื้อ บิลนี้ก็ประมาณหกสิบสี่ดอลลาร์นะคะอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย โอเคสำหรับวันนี้ก็จบคลิป เท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวขอตัวไปทำกับข้าวก่อนเดี๋ยวยังไงคลิปต่อไปมีอะไรเดี๋ยว มาดูกันอีกทีนึงสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย